เอาละครับสำหรับในหลักสูตรนี้นะครับผมจะมีสอนใช้งานตัวแอปตกแต่งรูป AI ที่เรียกว่า Midjourney ด้วย เพียงแต่ว่า Midjourney ครับมันเป็นบอทหนึ่งตัวที่คุณต้องทำงานในตัวแอปหนึ่งตัวที่ชื่อว่า Discord นะฮะ Discord นะฮะคืออะไรครับ Discord เป็นเหมือนแชทแอปพลิเคชันหนึ่งตัวคล้ายๆพวก Line Messenger ต่างๆ ฉะนั้นวันนี้ครับก่อนที่จะมาเรียนขออนุญาตทุกคนลงนะฮะโปรแกรม Discord ในคอมพิวเตอร์คุณก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับมาที่ Google Chrome ในคอมพิวเตอร์นะฮะเลือกหาคำว่า Google ไว้เลยเนาะแล้วก็ search ว่า Discord นะครับ เสร็จแล้วครับ ให้เข้าไปที่นี่เลยฮะ www นะฮะตัว discord.com นะฮะ discord.com นะฮะ discord.com นะครับ เสร็จแล้วครับ แนะนำว่าถ้าเป็นผมนะ ดาวน์โหลดสำหรับ Windows เลยฮะ ดาวน์โหลดลงเครื่องคุณได้เลยนะฮะ ดาวน์โหลดลงเครื่องคุณได้เลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะก็ให้คุณไป install ตัวโปรแกรมนี้นะฮะลงเครื่องคุณก่อนนะฮะซึ่งเมื่อผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมนี้น่าจะอยู่ที่ตัว โฟลเดอร์นี้ โฟลเดอร์นี้นะฮะนี่ครับ คุณก็สามารถนะฮะลงโปรแกรมก่อนได้เลยนะฮะลงโปรแกรมก่อนได้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทำนะฮะแต่ผมมีลงโปรแกรมไปแล้วนะครับ เมื่อคุณลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาฮะนี่คือตัวนะครับโปรแกรม Discord นะฮะที่อยู่ในคอมพิวเตอร์คุณแล้วนะครับ ให้คุณกดคำว่าสมัครสมาชิกสำหรับคนใหม่นะฮะกรอกอีเมลไปเลยครับ เช่นผมลองกรอกเป็นนะฮะ digital นะฮะ digital นะฮะ print นะฮะ .team นะครับ @gmail.com นะฮะชื่อแสดงใช้คำว่า digital print นะครับ แล้วก็ ชื่อผู้ใช้นะฮะdigital print ด้วย digital print นะครับ อ๋อเกินนะฮะ โอเค digital print แล้วกันนะฮะ รหัสผ่านผมลองใส่เป็นสมมุตินะ เป็น123นะฮะ โอเคนะฮะวันเกิดใส่เป็นก็เรื่องวันเกิดเรานะฮะอยู่ไหนสมมุติผมใส่เป็นวันเดือนปีเกิดผมนะครับ ปี หาปีของเรา นะครับ เสร็จแล้วก็กดไปต่อได้เลยครับ อ๋อ100ตัวอักษรโอเคผมใส่เพิ่ม กดไปต่อฮะ รอแป๊บนึงนะครับ มันเดาง่ายไปอีกงั้นเอาใหม่นะฮะ โอเค ลองอีกทีหนึ่งนะฮะลองอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือว่ารหัสผ่านให้มีมากกว่า8ตัวอักษรนะครับ แล้วก็แนะนำว่าจะมีทั้งตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กนะฮะตัวเลขผสมกันไปด้วยนะครับ เอาละฮะมาลองดูว่ารอบนี้จะผ่านไหมนะ โอเคครับ ได้แล้วได้แล้ว ทีนี้มันจะถามว่าคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่านะฮะ ก็ตอบว่าใช่ I am human นะฮะ ฉันเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็อะไรนะ เลือกเนาะ อันไหนที่มีปาล์มทีบ้าง นี้1 2 1 2ที่มีปาล์มทีนะฮะ 1 2ที่มีปาล์มที กด verify ไป ยืนยันว่าฉันเป็นมนุษย์นะ เอาอีกเหรอ Camera โอเค อันนี้ Camera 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 อันนี้ไม่น่าใช่ ผมลองกด verify ดู โอเคนะฮะ น่าจะเรียบร้อย เรียบร้อยครับ แค่นี้คุณก็เข้ามาใช้งานตัว Discord ได้แล้วนะฮะ